Top Barber Let's Check In EP นี้ มุ่งหน้าลงใต้สู่นครศรีธรรมราชกับร้าน His and Hair ที่การันตีฝีมือและรางวัลมากมาย ยังมีสาขามากถึง 5 สาขาด้วยกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรู้จักกับช่างกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ผมช่างเทนนะครับจากร้าน His and Hair นะครับ วันนี้เราจะมาตัดทรงคอมมากันเป็นยังไงไปดูครับ
เปิดด้วยการขึ้นกรอบทรงกันก่อนเลย โดยปัตตาเลี่ยนกับหวี หรือจะเป็นฟันรองเบอร์ 6 ก็ได้ เพื่อให้กรอบทรงไม่บานออกและมีความชัด จากนั้นคว่ำปัตตาเลี่ยนเก็บส่วนไหล่ผมที่ยื่นออกมา ใส่ฟันรองปัตตาเลี่ยน 1.25 เพื่อไล่เงาตามจรผม ขั้นตอนต่อไปเป็นการใช้ปัตตาเลี่ยน trimmer ในการเก็บขอบทรง ตั้งแต่หลังใบหูไปจนถึงด้านหลัง ตามด้วยดอโคใบมีดคุณภาพสูงจากเกาหลี ที่จะมาช่วยให้งานเนี่ยมีความเนี้ยบความคมชัดมากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านบนช่างเทนจะใช้แบบตัดเปียก โดยลดเนื้อผมด้านบนและใช้เทคนิคแบบ point cut เพื่อสร้าง texture ให้กับเส้นผม ช่างเทนจะใช้ไดร์เป่าผมให้แห้ง เพื่อให้เห็นเส้นผมและใช้กรรไกรฟันปลาเพื่อลดเนื้อผมตรงปลายผม ให้ผมมี texture ปิดท้ายเป็นแบบหล่อๆเลย ด้วย BarberBrain Hair Curl Control ครีมจัดแต่งทรงผมที่ช่วยเพิ่ม volume เส้นผม ให้เป็นธรรมชาติและอยู่ทรงตลอดทั้งวันสำหรับใครที่อยากตัดผมเนี่ยสามารถไปที่สาขาสิรินครสแควร์หน้าค่ายวชิราวุธราชภัฏนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ท่าแพเซเว่นอีเลฟเว่นที่ His and Hair ยังมีในส่วนของ Academy อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อไปที่เพจได้เลยสำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย